อ่ะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามา เล่นมีฮอคกันนะครับ อันนี้ต้องอัพอะไรอีกบ้าง อันนี้ได้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดู
よし、始めるぞ。
นี่เรา โดนอะไรเป่ากระเด็นมาเนี่ย
受けてみろ。制圧だ。敵に守る気はあるのか。
ไปไป
いざって時に使えねえやつほど
เราต้องไปหา คอกโคไดโอเค
哀れなり。哀れなり。引いてもらう。引いてもらう。
รับไปขึ้นดาบ
無益。
คอกโคได
引いてもらう。やりやがる。俺たちも続くぞ。引いてもらう。
เดี๋ยวนะเราไปผิดทาง
引いてもらう。
โอเคทางนี้ถูกแล้ว
この地は俺が預かる。
เมื่อกี้ไปผิดทางนะครับ
骨のありそうなやつだ。
ไม่ผมชอบหลงทางอยู่ด้วยเลย นี่เราเล่น นี่เราเล่นมีฮอกนะ ไม่ได้เล่นโซโลนะ <laughs> จะมาหลงทางอะไรกันเนี่ย
さあどうする。
ตาย ชุ่มชุ่ม
俺を誰だと思ってやがる。受けてみろ。
อีกทีเดียว โย
北東。
เรียบร้อยเจ้าคอกโคได
これ以上戦う意味も。やりたきゃ勝手にやってろ。かつての七武海。
แล้วเราต้องไปไหนต่อ
いないか。
なんて強いんだろう。
เราควรจะไปไหนต่อ เดี๋ยวต้องรอ quest มันขึ้นมาก่อน มาแล้ว นี่ไง
さっさと対局地点を目指せ。
อื้อหือ
聞いてもらう。遠慮しねえで突き進んでやれ。
มิสเตอร์วัน
低範囲だ。
โดน
北東。何分持つか。
อือหือ เหลือไว้ทำไมเนี่ย เหลือไว้เพื่อ
思い知れ。参ったぜ。受けてみろ。この俺に刃を向ける剣幕だけは
ต้องจัดการเอสสินะ ไป
大したものだったがな。よくやった。これで戦況が好転するか。
やられちまった分は後できっちり返してやるよ。
เอ๊ะ เอสอยู่ไหนแล้ว เอ๊ะ ตายแล้วเหรอ
おい、さっさと逃げろ。置いていくぞ。
เอ๊ะ เมื่อกี้เอสตายแล้วเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ แต่ตายแล้ว โอเค
引くしかねえ。
มันตายตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ここは死ぬわけにはいかない。
เดี๋ยวเดี๋ยว
あの男との
งง
これで少しは縮まったか。まあまあだ。油断せずやれ。聞いてもらう。これはまずい。
ผม ผมยังงงเลยว่าเอสตายตั้งแต่เมื่อไหร่ งงเลย ไป ต่อไปเป็น ฟลามิงโก้นะ ถ้าเป็นลูฟี่ก็ต้องบอกว่า เจ้ามิงโก้
ここはもらい受ける。
ฉันจะอัด แกให้กระเด็น
やったー。
มีบาร์กี้ด้วยเหรอ
受けてみろ。
ปึ้ม ตายเลยไหม เรียบร้อย
してやられたな。戦いに興じてみたが、所詮は暇つぶし。聞いてもらう。やりやがる。俺たちも続くぞ。試す価値もなかったか。力なき者よ。
แล้วไงต่อ
まあまあだ。
อันนี้คือหมดยัง
やれ。
เอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย <laughs> ยังมีอีกเหรอ <laughs> หรือว่าหมดแล้วนะเนี่ย
シェルマは世界政府加盟国から除名された。どうなろうと文句は言えんという。
จัดการลูจิแล้วช่วยเลจู โอเค
北東。
เอาโอ้ย ต้องจับเคลี้ยง จับเคลี้ยงเฉยเลยอ่ะ จับ จับนี้เขาเคลี้ยงได้ไงวะ โอ้ หมดยังน่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ นี่อุ้ยโอ้โหแล้วแล้วดูแต่ละอันนี่คือโคตรไกล <laughs> แต่ละอันมันมันไกลไปไหมเนี่ย
なんという誤算だ。つまらん虫けらに用はない。
มันไกลซะเหลือเกิน
さあどうする。
ตาย
範囲だ。
ปึ๊บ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 
サンジ、
ชัวเอ้ยทีเดียวตายเลยเหรอ
なぜ来たの？あなたはもうジェルマとは関係ないのよ。
ทีเดียวตายเลยว่ะ อันนี้คือบอสสุดท้ายใช่ไหม ทำไมบอสสุดท้ายมันทีเดียวตายวะเนี่ย
私の味わってくれたみたいね。